สวัสดีครับ ทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูแกงอ่อมเครื่องในไก่กันนะครับ แกงอ่อมวันนี้จะเป็นสูตรอิสานแบบบ้านๆนะครับ ไม่เน้นใส่ผักเยอะครับ วันนี้จะเน้นเฉพาะผักหอมๆครับ ผักชีลาวใบแมงลัก ต้นหอมแค่นั้นนะครับ คนแกงก็เป็นบ่าวใต้นะครับ วันนี้มาแกงอ่อมให้สาวอิสานกิน รสชาติจะออกมาถูกปากถูกใจสาวอิสานไหมเนาะวันนี้ มาพิสูจน์ไปพร้อมๆกันครับ ก่อนอื่นไปดูส่วนผสมกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ ส่วนผสมก็จะมีเครื่องในไก่ครับ เครื่องในไก่เราได้มาจากตลาดนี่ขูดมันพวกไขมันอะไรที่มันเกาะกับพอกเกาะอะไรอยู่ออกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขยำน้ำเกลือป่นนะครับ ใส่เกลือป่นลงไปขยำน้ำขยำแล้วก็ล้างน้ำสักสองสามครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำส้มสายชู ลงไปขยำอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดสักสองสามน้ำนะครับ มันจะไม่มีกลิ่นคาวเลยครับ มีพริกสด ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกแห้ง หอมแดงครับ ใบแมงลัก ต้นหอมครับ ผักชีลาวเลยครับ ผักชีลาวนี่จะเน้นเลยครับวันนี้ น้ำปลาร้าครับ น้ำปลา เกลือครับ ผงชูรสครับ ส่วนผสมทั้งหมดก็มีแค่นี้ครับ เรามาตำพริกแกงอ่อมกันเลยนะครับ ตะไคร้ซอยก่อนเลยครับ พริกสดครับ พริกแกงอ่อมนี่ไม่ได้ตำละเอียดมากนะครับ ตำหยาบๆนะครับ พริกแห้งครับ ความเผ็ดตามชอบเลยนะครับ ปิดท้ายที่หอมแดงครับ ประมาณนี้ครับ เราจะมาเริ่มแกงกันเลยนะครับ ตั้งกระทะยังไม่ต้องเปิดแก๊สนะครับ ใส่เครื่องในไก่ลงไปเลยครับ ตามด้วยพริกแกงอ่อมครับ เกลือครับ น้ำปลานิดนึงครับ น้ำปลาร้าครับ ผงนัวครับ ทีนี้ก็เปิดแก๊สครับ วันนี้จะเป็นสูตรอีสานบ้านๆนะครับ ไม่เน้นผักครับไม่เน้นผักหลายอย่างครับ วันนี้ใส่ผักชีลาว ใบแมงลักต้นหอมแค่นั้นครับ ผัด เครื่องในไก่กับเครื่อง ลวนลวนก่อนนะครับ ช่วงแรกก็เบาๆหน่อยครับเพราะว่าตับยังไม่เซ็ตตัว แค่รวนก็หอมน้ำปลาร้าแล้วครับ เราผัดรวน เครื่องในไก่กับพริกแกงมาจนน้ำเริ่มหวดเริ่มแห้งแล้วนะครับ สุกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ใส่ใบมะกรูดเลยครับ ลูกโดดครับ นี่ก็จะเติมน้ำล้างครกลงไปครับ น้ำมากน้ำน้อยน้ำคลุกคลิกตามชอบเลยนะครับ ขอเพิ่มน้ำอีกหน่อยครับ ชอบกินน้ำ ชอบซดน้ำ นี่เราก็จะเคี่ยวไปจนไก่สุกนะครับจนเครื่องในไก่สุก แต่ว่าไม่ต้องนานมากนะครับเพราะว่าตับมันจะแข็งนะครับ ถ้านานมากแกงอ่อมนี่ ไม่ได้ไม่ได้เคี่ยวจนเปื่อยขนาดนั้นนะครับ พอเราเคี่ยวมาจนไก่สุกแล้วก็ชิมเลยครับ กลมกล่อมแล้วครับ เค็มนัว นี่ผมไม่ใส่น้ำตาลเลยนะครับ ใส่เครื่องปรุงเท่าที่เห็นเลยครับ เพราะว่าแกงอ่อมนี่จะไม่นิยมใส่น้ำตาลนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบมีตัดหวานนิดนึงก็ตามใจชอบเลยครับใส่ผักเลยครับต้นหอมครับ ใบแมงลักครับ ชีลาวเยอะๆ ผักนี่ตามชอบนะครับ ใครจะ ใส่เป็นผักอะไรก็ตามที่เราชอบเลยแกงอ่อม วันนี้ผมจะเน้นเครื่องในครับ ไม่เน้นผักสูตรนี้ไม่เน้นผักครับ เน้นแต่ผักชีลาวหอมๆครับ ใบแมงลักหอมๆ ต้นหอม เอาพอผัก โดนความร้อนนะครับ น้ำ พอมีน้ำซด ประมาณนี้ครับเสร็จเตรียมเสิร์ฟเลยครับ น่ากินมาก สำรับเสร็จเรียบร้อย แม่เมืองกินข้าว
สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้มากินข้าวนำกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อเฮ็ดอันใดกินพ่อเมืองแกงอีหยังเนี่ย
วันนี้แกงอ่อมเครื่องในไก่ครับ
โอ้แกงอ่อมเครื่องในไก่
แกงแบบบ้านๆสูตรดั้งเดิมอีสานบ้านเรา
สูตรดั้งเดิมอีสานบ้านเฮา เอาเอาพ่อ
บ้าน
เอาพ่อครัวคนใต้มาแกงลาวเนี่ยนะ
แม่นแล้ว
โอ้ เจ้าก็เฮ็ดได้สารพัดเนาะ
โอ้วันนี้เขยใต้มาแกงลาวให้สาวอีสาน
โอ้คือที่เป็นตา อืมคือที่เป็นตาแซ่บแท้
เออชิมดูชิมด
ซิมก่อนูซิมก่อน มาค่ะพี่น้อง มาซิมอ่อมไก่อ่อมเครื่องในไก่นำกันเด้อค่ะเด้อเครื่องในไก่ค่ะ
กินได้กินไม่ได้ก็ต้องกินแล้ววันนี้
โอ้แต่หอมเนี่ยละหอมห่วยห่วย
อืมหอมห่วยห่วยอีกแล้ว
พาเป็นตาแซ่บแท้ อืมอื้อฮือหอม
ไงเป็นไง
กลมกล่อม หอมผักชีผักชีลาวอ่ะ
อืม
กับกระตับนุ่มๆนะ
อืม
กินน้ำปลาร้าหอมๆนะ
โอ้โห
นัวรสเด็ด
เด็ดอีกแล้ว
เมนูนี้นะกับผ้าลาว
อ่า ป้าลาว
ผ้าลาว
ไอ้ยะ
นี่ขนาดเมนูอ่อมเครื่องในไก่ธรรมดาธรรมดานะ
อืม
แซ่บแซ่บนัว
คนใต้มาแกงอ่อมให้คนอีสาน
อือหือเจ้าได้สูตรมาจากไหนคือแซ่บแท้
อืม ได้เรื่องราววันนี้ร้อยลาว
แซ่บอีกแล้ว
อืม
บ่แม่นน้องกินเด้อเนี่ย มันผ่านอะ
ผ่านอีกแล้ว
มา มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้ออ่อมไก่ค่ะ
มาครับเพื่อนๆทุกคนครับ
อ่อมเครื่องในไก่
อ่อมเครื่องในไก่แซ่บๆครับวันนี้
ป๊าดเจริญอาหารอีกแล้วมื้อเนี่ย
หอมน้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้าพี่ไม้ครับวันนี้
หอมหอม หอมหอม
อืม
มันนัวเข้ากันอำลำกับผักชีลาวไง
โฆษณาให้เลยน้ำปลาร้าพี่ไม้เขาดังอยู่แล้วแหละ
ใช่ใช่ฮะ
Thank you.
ลองดูลองดู
โอ้อันนี้มีกลืนเอากลืนเอาเอากลืนกลืนกับหัวใจ
อ่ามีเกินนี่
กลืนกับหัวใจ
ที่จริงมีเต็มอยู่แล้วนะ
โอ้โทษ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  โอ้ใจสั่งมาใช่ไหมอ่ะอ่ะเอาไปเยอะๆอ่า
ไม่ใช่เกินนะเต็มอยู่แล้ว
เรา อ๋อมีกลืนเต็มเอาว่ากันไปอืมมาลุยลุยลุย
อ้าว ขอไข่เจียวหน่อยครับท่าน
ไข่เจียวจัดไปไข่เจียวกระเหลืองอร่ามไข่เจียวเนี่ยไม่อมน้ำมันเลยนะเนี่ย
วันนี้ง่ายๆวันนี้
อือหือ
ง่ายจริงๆวันนี้
โอ้บ่ง่ายดอกกุหลาบเบิ่งอมไก่เราเฮ็ดจัดสรรมาแล้ว
อ่าช้อนมาเลยครับ
อืมเอาจ้ะโอ้ยเอาจริงเลยเด้อค่ะเด้อโอ้
อืม
ไม่มีผักอย่างอื่นเลยนะมีแต่ผักชีลาว
ผักชีลาวใบแมงลัก
ผัก อืมนึกว่า
ต้นหอม
ต้นหอมอืมอืม
คือเลือกแต่ผักหอม
อืม
เผ็ดแซ่บ
มันออกเผ็ดนิดนึงมันนัวๆน่ะอาหารภาคอีสานมันก็ต้องแบบ
อืม มีลูกโดดด้วยนะเตือนไว้ก่อน
อ้าว มันก็ต้องออกเผ็ดนิดนึงเพื่อความกลมกล่อมเจริญอาหาร อืม
ผักผัก
อันนี้ก็ผักอันนี้ก็ผัก
กินผักสด
อืม แซ่บอืดอืดเลย
อืม น้ำพออุจุ
อืม น้ำอุจุ ใส่ผักชีเยอะๆแซ่บเนาะ
อืม
อืม
หอม แกงอีสานไม่ค่อยไม่ค่อยเข้า
ต้องใส่ชูรส
อืม ใช่ชูรสขาดไม่ได้
ความกลมกล่อมมันนัว
ไม่แล้ว เพราะว่าอะไรนะ ใส่มากอร่อยมาก
อืม
ใส่มากแซ่บมาก
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อืม
ผ่านไปอีกหนึ่งวัน อิ่ม
อืม อิ่มอิ่มแซ่บแซ่บ
อิ่มอิ่ม มันนัวนะเนี่ยนานๆกินทีเขาเป็นเมนูที่แบบว่าเออเผื่อเป็นทางเลือกได้
อืม แซ่บ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยค่ะ ฝากกดถูกใจกดติดตามให้น้ำเนี่ยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย อันยอง